สวัสดีครับ เพื่อนเกษตรกรมือใหม่ที่ มีความสนใจเรื่องอินทผลัมซึ่งตอนนี้กำลัง เป็นที่นิยมของเกษตรกร ที่ยังไม่มีช่องทางหรือไม่รู้ว่าจะทำอะไรมีที่ว่างๆอยู่ แล้วอยากต้องการที่จะปลูก ผลไม้หรือต้นไม้อะไรไว้สักอย่างหนึ่งไว้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจหรือหารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆครับก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้สนใจอินทผลัม ปกติผมก็เป็นข้าราชการ ตอนนี้เกษียณแล้วมีที่ว่างๆอยู่ในบ้านเล็กน้อยครับก็อยากจะ เอาอินทผลัมลงมาปลูก ซึ่งก็ได้พยายามศึกษาค้นคว้าจากแหล่งต่างๆจากผู้รู้จากสวนที่เราพอจะรู้จักและ ใน YouTube บ้างก็ คิดว่า น่าสนใจและคิดว่าตัวเองน่าจะทำได้น่าจะลองทำดู ซึ่งตอนนี้ได้เตรียมแปลงแล้วนะครับขุดหลุมแล้วนะครับเดี๋ยวถ้า ยังไงจะพาไปดูว่าหลุมเราเตรียมไว้ยังไงครับว่าเหมือนกับท่านไหมเพราะว่า ในการ ที่จะทำครั้งนี้ผม ต้องการที่จะมา สื่อว่าเราได้เจอปัญหาอะไรแล้วก็อยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงนะครับยินดีที่จะรับความคิดเห็นจากเพื่อนๆนะครับที่มีความรู้ความชำนาญแนะนำได้นะครับตอนนี้เราก็ได้เตรียมต้นพันธุ์มา พร้อมที่จะ ลงปลูก หลังจากที่เตรียมหลุม ได้กำหนดแล้วเพราะว่าตอนนี้หลุมเรายังไม่ได้กำหนดดีก็เลยรักษาต้นพันธุ์ไว้ก่อนแล้วเพื่อดูแลให้มันแข็งแรงเพราะว่าบางส่วนต้นพันธุ์ยังเล็กอยู่นะครับและส่วนที่ไปเอามาใหม่ ก็บางต้นก็ดูเหมือนยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ซึ่ง ตอนนี้ไปเอามาเป็นชุดที่2นะครับ ก็ได้มาประมาณ20ต้นได้ต้น ตัวผู้มา2ต้นครับตัวผู้ก็เป็นของ กานามิแดง กับต้นของ จาวิดนะครับได้มา2ต้นแล้วก็ เป็น ตัวเมียที่เหลือเป็นตัวเมียทั้งหมดก็เป็นของโคไนซี่อันนี้คือโคไนซี่นะครับอีกด้านหนึ่งตรงโน้นก็จะเป็นของบาฮี นะครับ ซึ่ง ไปได้มาจากแหล่งที่เราเชื่อถือได้นะครับแหล่งที่เชื่อถือได้ที่เขาทำผลสำเร็จแล้วแล้วเขามีจำหน่ายอยู่ก็ คิดว่า คงจะไม่มีปัญหาเรื่องสายพันธุ์ เพราะว่าเป็นพันธุ์เนื้อเยื่อที่เขาบอกว่าเขามาจากต่างประเทศเราดูแล้วเรามีความคิดว่า น่าจะ ลดความเสี่ยงนะครับในการที่เราจะ ปลูกว่าได้ พันธุ์ ตามที่เราต้องการหรือไม่ ทีนี้ หลังจากที่เราได้ พันธุ์มาแล้ว ช่วงที่อนุบาลนะครับ ก็ผมก็ได้สังเกตว่ามันตอนที่เอามานั้นต้นมันจะเหลืองๆบางต้นมันจะเหลืองๆอยู่นะครับซึ่งเราก็พยายามเลือกต้นที่เรา ต้องการที่มันเขียวสดใสใบเข้ม ใบ หนาอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเราก็พอจะรู้ถ้ามันวางเทียบกันอยู่เนี่ยเราจะรู้ว่าต้นไหนที่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์แต่เราก็บางทีก็เลือกไม่ได้ก็ต้องเอามา ทีนี้เมื่อเอามาแล้วก็ต้องดูแลนะครับปัญหาที่เราสังเกตเห็นได้ อย่างแรกเลยก็คือเรามองดูว่าบางต้นจะซีดเหลือง ซึ่งเราก็ทำไมมัน เกิดเหตุการณ์นั้นซึ่งผมก็ วิเคราะห์ดูนะครับ น่าจะเป็น เรื่องของ ปุ๋ยไม่ปุ๋ยก็ดินไม่ดินก็น้ำอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่ง อันดับแรกเลยผมบังเอิญผมได้ ไปคุ้ยดินนะครับดินที่เขาทำมาจากหลังร้านนะครับเอ๊ะดินมันทำไมแน่นๆดินมันเหมือนจะแน่นๆแล้วอากาศมันจะดีหรือเปล่าก็ได้ไปเห็น สิ่งที่พบก็คือ ปุ๋ยนะครับเม็ดปุ๋ยที่เขาใส่ไว้นะมันเบียด อยู่กับกกนะครับเกือบทุกต้นเลยครับจะเบียดอยู่กับกก นะครับเป็นปุ๋ยออสโมโคสน่าจะเป็นออสโมโคสเพราะว่า เป็นเม็ดกลมๆ ปุ๋ยออสโมโคสนี่จะ ถึงจะละลายช้าแต่ถ้าเอาไปไว้ติดลำต้นมากๆมันก็มีผลเพราะว่าต้นของเขาจะยังเล็กอยู่ความอ่อนแอยังมีมากอยู่นะครับแล้วก็ มันอาจจะมีผลกระทบทำให้ รากนะครับ มีการชะงักหรือยังไงประมาณนั้นนะครับผมก็ได้คุ้ยออกนะครับชุดแรกนะครับมันจะเป็นแบบเดียวกันเพราะว่าผมเอามาจากที่เดียวกันผมก็ทำการคุ้ยออกไปแล้วก็ เปลี่ยนดิน พยายามทำให้ดินโปร่งมากที่สุดนะครับซึ่งผมจะใช้ไอ้ใบ ก้ามปูนะครับใบก้ามปูที่ เราหมักไว้บังเอิญทำแล้วก็หมักไว้ใช้ปลูกผักเล็กๆน้อยๆในสวนครัวนะครับก็เอามาใช้ใส่ลงไป ซึ่งหลังจากนั้น ผมก็เอาไป อนุบาลไว้ประมาณ10 กว่าวันนะครับมันดีขึ้นครับหายเหลืองค่อนข้างจะเห็นชัดเจน อีกอย่างหนึ่งครับ สิ่งที่ มันเหลืองถ้า อาหารของมัน ไม่สมบูรณ์นะครับไม่สมบูรณ์หรือ ธาตุหลักที่เขาควรจะได้ในช่วงเล็กๆนะครับ ไม่เพียงพอก็อาจจะเหลืองได้ เพราะว่าอย่างเช่น ที่เขาใส่มาออสโมโคสเนี่ยมันเป็นปุ๋ยสูตรหลักอยู่ 13 13 13 NPK 13 13 นะครับ มันเป็นสูตรหลักซึ่งละลายช้า เนี่ยครับ อันนี้คือเป็นปุ๋ยที่ได้มาจากทางร้านที่เขาแนะนำมาเป็นออสโมโคสซึ่งเขาก็ใส่มาให้แล้วล่ะแต่เราเอามาสำรองไว้เพราะว่าช่วงเวลาเราอาจจะลงกระถางอีกสัก 2-3 เดือนเราอาจจะใส่เพิ่มเข้าไปได้ ซึ่งปุ๋ยตัวนี้ครับเท่าที่ดูนะครับเขาจะละลายช้าเพราะว่าเขาจะมีการเคลือบ เขาไว้นะครับถ้าปุ๋ยในเม็ดจริงๆของเขานะครับในถุงเนี่ย มันจะแข็งบีบไม่ลง แต่ถ้าเวลามาถูกน้ำถูกความชื้นแล้วสักระยะหนึ่งนะครับเขาจะนิ่มจะอ่อนจะเละนะครับ เนี่ยบีบแตกนะครับเนี่ยบีบแตก อันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษของเขาซึ่งเขาจะค่อยๆซึมออกมา ซึมผ่านผนังที่เขาเคลือบไว้นะครับ แต่มันก็ มีส่วนดีก็คืออยู่ได้นานแต่ส่วนที่มันจะมีผลกระทบคือถ้าไปใส่ไว้ติดแบบนี้ครับ มันน่าจะมีผลต่อรากมันบ้างพอสมควร เท่าที่รู้มานะครับเขามักจะใส่รอบๆนอก อันนี้มันอาจจะเป็นว่าคือ เจ้าของอาจจะดูแลไม่ทั่วเพราะว่ามีลูกน้องเยอะลูกน้องอาจจะใส่ลงไป แบบรีบร้อนหรือไงไม่ทราบหรือต้องการจะใส่ให้ได้เต็มที่ก็เลยมีผลกระทบนะครับซึ่งผมได้เอาออกจะเก็บออกหมดนะครับเนี่ย เก็บออกแล้วก็เดี๋ยวเราพอเก็บออกแล้วเราก็จะทำให้ดินโปร่งซึ่งเราตอนนี้เขาก็เพิ่งเปลี่ยนกระถางมาใหม่เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ก็ได้ครับเพราะว่าดูแล้วเขาก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่แต่วิธีการที่ง่ายๆที่เราจะช่วย ที่จะทำให้ เนี่ยครับเนี่ยโอ้โหเหลืองเต็มเลยนะครับเป็นก้อนเลยนะครับเนี่ย วิธีการที่เราจะช่วย นะ เนี่ยครับเหลืองๆเนี่ยนะก็เขี่ยไปก่อนให้มันไปอยู่ริมๆห่างๆก่อนนะเราบางทีเราอาจจะเก็บได้ไม่หมดนะหรือจะถ้าจะรื้อทั้งหมดเดี๋ยวมันจะไปกระทบรากเก่าเขามันก็จะมีผลนะ อันนี้ก็ช่วยได้นะน่าจะช่วยได้บางส่วนแล้วเรานะครับ ก็เดี๋ยวหา วัสดุโปร่งๆนะครับวัสดุโปร่งๆมาใส่ เพื่อเป็นการ ให้ความชุ่มชื้นกับเขาไว้ก่อน ที่ดีที่สุดครับก็คือพวกนี่ครับ ใบก้ามปูครับใบก้ามปูเก่าๆนะครับ เก็บมากองไว้กับดิน สักระยะหนึ่งสักเดือนหนึ่ง โดนฝนโดนอะไรบ้างมันก็จะใช้ได้เราโรยลงไปแทนเลยครับเนี่ยโรยลงไปแทน ซึ่งอันเนี้ยนะผมก็ได้ลองทำกับชุดแรกแล้วมันได้ผลครับก็เลยเรามาทำชุดที่2อีกว่า มันก็น่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าเนี่ยที่เอามาตัวเนี้ยมันจะมีใบสุดปลายใบนะจะเหลืองเหลืองเหลืองเกือบทุกต้นเลยครับปลายใบเหลืองแล้วก็ ใบ แรกๆครับใบที่เกิดมาเป็นใบด้านข้างใบล่างๆนะครับ ก็จะเหลืองนะครับ แต่หลังจากที่ทำอย่างนี้ไปแล้วยอดใบเขาจะเขียวครับ จะเขียวขึ้นเลยครับ ทีนี้ นอกจากเรา ให้ความสำคัญเรื่องดินโปร่ง สิ่งที่เราจะกระตุ้นมันได้อีกอย่างหนึ่งที่ต้นที่ ต้นไม้อ่อนๆของเรานะครับ ปุ๋ยที่เราใส่นี่ น่าจะเป็นปุ๋ยพวก ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูง นะครับเรา แต่เราอย่าไปใส่โรยลงไปติดๆนะครับ ก็เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับยูเรียที่ชาวบ้านเขาใช้ใส่ไร่ใส่นานะครับปุ๋ยยูเรียแบบนี้ครับ ละลายน้ำลงไป แบบเจือจางเอาแบบเจือจางอย่าไปแบบเข้มข้นเพราะว่าในโน้นเขาก็มีปุ๋ยหลักของเขาอยู่แล้วแต่อันนี้มันก็เป็นปุ๋ยหลักแต่เป็นปุ๋ยที่เสริมตัวหน้าซึ่งสร้างความเจริญเติบโตให้กับต้นอ่อนใบอ่อน ใช้ผสมน้ำ1 ลิตร 1 ลิตรนี่เราใส่ไปแค่ประมาณครึ่งช้อน นะครับยูเรียนะครับ เนี่ย ใส่ประมาณครึ่งช้อน แล้วก็ ให้มันละลายให้ดีก่อนแล้วเราก็ราดลงไปนะครับ ซึ่ง วิธีการนี้ผมก็ช่วยกับชุดที่เอามาชุดแรกที่ใบเหลืองแบบเดียวกันนะครับ ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยครับ ยอดใบสีเหลืองหายไป แล้วก็เขาจะ แตกยอดใหม่ได้ไวขึ้น นะครับการเจริญเติบโตจะ เห็นชัดเจนว่ามันเปลี่ยนแปลงนะครับ ราดลงไปเลยนะครับ ก็ราดพอชุ่มนะครับเดี๋ยวเขาก็จะซึมลงไปเอง ประมาณสัก10 วัน 15 วันทำครั้งนึงครับทำแบบเจือจางนะครับเนี่ย เป็นการช่วย ให้เขาได้ ปุ๋ยไนโตรเจน ได้ไวขึ้นดีกว่าเราไปใส่เป็นเม็ดๆครับ เนี่ยครับ ประมาณสัก10 วัน 15 วันใส่ครั้งหนึ่ง นะครับก็จะช่วยได้เยอะสำหรับต้นไม้อ่อนไม่จำเป็นต้องเป็นอินทผลัมครับต้นไม้อ่อนทุกอย่างนะครับ ต้นไม้ที่ต้องการจะแตกใบแตกยอดเขาต้องการปุ๋ยตัวนี้ครับ ครับ ซึ่งก็ เดี๋ยวเราจะรออีกสักระยะหนึ่งครับ ตอนนี้เพิ่งได้มาใหม่ เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้ครับ เพิ่งได้มาเมื่อวาน แล้ว จะอนุบาลต่ออีกประมาณ1 เดือน แล้วก็คาดว่าจะลงหลุมประมาณ เดือนหน้านะครับ ประมาณช่วงพฤศจิกาธันวา เพราะว่าตอนนี้ก็ อยู่ปลายเดือนตุลาแล้วปลายฤดูฝนแล้วนะครับ ก็ถึงจะหมดฝนเราก็น่าจะลงได้เพราะว่า เราเตรียมน้ำไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูความเปลี่ยนแปลงที่ หลังจากที่ผมได้ ใส่ปุ๋ย ยูเรียหรือปุ๋ยไนโตรเจนลงไปแล้วก็ คุยไอเม็ดปุ๋ยไอที่ติดกกออกแล้วนะครับ ครับไปดูกันครับว่า ของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เรา ใส่ปุ๋ย ลงไปแล้วก็เปลี่ยนดินให้เล็กน้อยนะครับ มันมีความแตกต่างอย่างไร อันนี้คือที่เอามาชุดแรกครับ เป็นบาฮีล้วนๆครับ ตอนเอามาก็มีใบเหลืองใบเหลืองติดมาครับ บางใบก็ จะมีใบแห้งๆอยู่บ้าง แต่ตอนนี้ ไอ้ที่เหลืองหายไปแล้วครับ ไอ้ที่แห้งๆเราก็ตัดทิ้งไปแล้วนะครับ แต่ส่วนที่ดีขึ้นมาคือความเหลืองหายไปเลยครับ แล้วก็ใบเขาจะตั้งขึ้น จะตั้งตรงครับ สังเกตว่าจะเขียวทั้งหมดครับ ความเหลืองหายไป อันนี้ก็ถือว่าต้นไม้เราน่าจะสมบูรณ์นะน่าจะสมบูรณ์ และอีกอย่างหนึ่งที่ ผมสังเกตนะครับ คืออันนี้ก็อาศัย ความรู้จาก ที่เคยมีมาบ้างเรื่องของการปลูกต้นไม้อย่างอื่นนะครับ <coughs> บางท่านนะครับ จะเอาไปตั้งไว้กลางแดด คือเขาชอบต้นไม้เนี่ยเขาชอบแดดอยู่แล้ว แต่ว่าลืมไปว่าช่วง แดดจัดๆนะครับ กระถางเขาจะร้อน กระถางจะร้อนแล้วก็มันจะมีผลกระทบต่อราก รากเขาจะอยู่ในดินธรรมดาเนี่ยเขาจะไม่ต้องการความร้อนอยู่แล้วครับ ถ้ากระถางร้อนจะทำให้รากชะงักการเจริญเติบโตใบเขาก็จะ มีผลกระทบถึงใบไปด้วยนะครับ วิธีการง่าย ๆ ก็คือคลุมหาอะไรก็ได้ครับมาคลุมไม่ให้กระถางเขาร้อนนะครับ ช่วงที่อาจจะเป็นช่วง ประมาณสายๆช่วงที่แสงแดดเอียงๆนะครับเขาจะโดนความร้อนเยอะๆก็คือประมาณเช้าก็ประมาณ3 โมงถึง5 โมงเช้าตอนบ่ายก็จะประมาณบ่าย 2 โมงถึง บ่าย 4 โมงครับกระถางจะร้อนมากไม่เชื่อลองมาจับดูครับ โดยเฉพาะกระถางที่เป็นกระถางพลาสติกสีดำๆนะครับ วิธีการที่ผมเอามาแก้ปัญหาก็คือเอาสแลนมาคลุมไว้ไม่ให้แสงเขาโดนแดดโดยตรงนะครับ รากเขาก็จะ ไม่ร้อนเมื่อรากไม่ร้อน ใบก็จะดีขึ้นนะครับ อันนี้ซึ่งอันนี้ คิดว่าน่าจะ เกี่ยวข้องกันมีเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ต้นไม้เราโตช้าหรือโตเร็วครับ ซึ่งตอนนี้ก็ดูแล้วก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ เป็นที่น่าพอใจอยู่แล้วก็ คาดว่าทั้งหมดนี้ก็จะลงได้พร้อมกันในอีกประมาณเดือนนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มใบขนนกเขาเริ่มออกแล้วนะครับนี่เป็นใบขนนกออกมาแล้วนะครับ รากก็เดินเต็มที่แล้ว อันนี้รากกระถางที่ได้มานี้เขาจะเป็นกระถางแบบ โปร่ง อันนี้ก็ดีข้อดีของมันก็คือ อากาศถ่ายเทดีรากเขาจะได้อากาศดี แต่ข้อเสียก็คือเวลาปลูกครับน่าจะ รากมันอาจจะพันกันเนี่ยครับรากเริ่มโผล่มาแล้วเนี่ย รากจะพันกันแต่ในเวลา เราจะเอา ไอ้ตัวตะกร้านี้ออกก็ต้องหาวิธีตัดค่อนข้างจะ ยากกว่าไอ้พลาสติกหน่อยครับ ไม่ให้รากเขากระทบกระเทือนนะครับ แต่ถ้า เป็นกระถางพลาสติกก็จะเทง่ายจะออกง่ายนะครับ จะ ใส่หลุม ด้วยความไม่ต้องกังวลเรื่องรากขาดนะครับ ก็อันนี้ ก็เป็น มุมมอง ของผม ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับต้นกล้าที่เรากำลังอนุบาลอยู่ว่า มันเกิดปัญหาอะไรแล้วเราแก้ปัญหาอะไรให้มันแล้วดีขึ้นขนาดไหน ซึ่งคิดว่ามันก็น่าจะมีผลเกี่ยวข้องอยู่นะครับ ซึ่ง ต้นกล้าของผม ที่เกิดปัญหาต้นเหลืองหรือใบไม่ค่อยจะสดชื่นนะครับ ผมได้แก้ปัญหา ตามที่กล่าวมาก็ต้นไม้ก็มีความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเยอะนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงอย่างผิดหูผิดตา ซึ่งประมาณ 6-7 วันนะครับ เราเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วครับ ถ้าท่านใดมี ข้อคิดเห็นหรือมีสิ่งที่จะเสนอแนะ หรือมี ที่จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันก็ ยินดีนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดนี้ก็ไม่อาจ <coughs> ไม่ได้คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่า พูดจากที่เราสังเกตจากประสบการณ์ในระยะสั้นๆ ซึ่งระยะยาวเราก็ต้องคอยดูกันต่อไปครับครับ เดี๋ยวจะพาไปดูหลุมซึ่งเตรียมไว้ประมาณเดือนนะครับ ว่าหลุมเราเตรียมไว้แบบไหนนะครับ ในสภาพพื้นที่ของเรานะครับ อยู่ทางด้านโน้นนะครับ หลุมที่เตรียมไว้เนี่ยครับ อันนี้สุดท้ายเลยก็จะใส่เป็น พวก ขี้แพะอยู่ข้างบนนะครับ แต่ด้านล่างจะเป็นขี้ไก่จะเป็นพวกขี้วัว แล้วก็เป็นเศษหญ้านะครับ หลุมเราลึกลึกนะครับ ประมาณ เมตรครึ่งนะครับ แต่ที่เห็นนี่ลึกแค่ <laughs> ประมาณศอกเดียวข้างล่างเป็นปุ๋ยทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ ให้รถแมคโครนะครับ มาเคล้าขึ้นมานะครับ หลังจากนี้อีกประมาณ1 เดือนพอหมดฤดูฝนแล้วก็จะเคล้าขึ้นครับ เอาขึ้นมากองข้างบน แล้วก็ค่อยๆเอาดินลงไปเอาปุ๋ยลงไปผสมลงไป ให้เต็มหลุมอย่างเดิมนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งเพื่อให้ มันไม่มีความร้อนไม่มีแก๊สนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นก็น่าจะปลูกได้ครับ เดี๋ยว ถึงตอนนั้นเราจะพามาดูอีกทีนึงว่า เราทำอย่างไรนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเตรียมไว้ในบริเวณพื้นที่ประมาณไร่กว่าๆนะอยู่ประมาณ 20 กว่าหลุมครับ ก็ อันนี้เป็นเบื้องต้นที่เรา เตรียมความพร้อมให้กับต้นไม้ของเรานะครับ ซึ่งระยะห่าง ของหลุมเราที่เราเตรียมไว้ก็คือ8คูณ10 เมตรครับ เพราะว่าช่วง 10 เมตรนั่นคือหมายถึงว่าช่วงที่มันเป็นช่วงที่จะบังแสงกัน ถ้าไม่บังแสงกันก็8คูณ8เมตรก็ได้ครับ แต่นี้ว่าต้องการให้ ช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับเขาได้รับแสงเต็มที่ก็เลยทางด้านตะวันออกตะวันตก ผมก็จัดเต็มไปเลย 10 เมตรครับก็น่าจะแก้ปัญหาเรื่องการได้รับแสงแดดไม่พอนะครับสำหรับวันนี้หลังจากที่ได้พาท่านชม ต้นกล้าที่เราเตรียมไว้กับหลุมที่เราได้ขุดหลอไว้นะครับ ก็เดี๋ยว ถึงเวลา เราจะมาพาท่านชมการคลุกเคล้าดิน แล้วการปลูกเป็นลำดับต่อไป